อันนี้นะครับคือตัวอย่างนะครับ นี่ผมจะถ่ายไม่ให้เห็นหน้าคนโดนขวางนะครับ ซื้อรถมาราคาล้านถึงสองล้านนะครับ แต่มาจอดขวางกันแบบนี้นะฮะ แล้วไม่แน่ว่าจะปลดเบรกมือหรือเปล่าคุณก็จะโดนแบบนี้ครับ อันนี้ทำแบบถูกต้องนะครับ ไม่มีความเสียหายเกิดจากตัวรถนะครับ เป็นมาตรการของทาง ทางนี้เขานะฮะ นี่ครับ เข็นได้แล้วครับ แต่ก็สงสารคนมาจอดครับ เขาจอดแบบถูกต้องนะฮะ จอดแบบถูกต้องในซองนะครับ คุณซื้อรถมาราคาล้านสองล้าน เดี๋ยวคุณมาจอดแบบนี้มันไม่ได้นะครับ ถึงเขาจะมีช่องให้จอดก็ต้องทำตามกฎนะฮะ นะฮะ เขาก็เสียเวลาครับ เนี่ยรถคุณก็ร้องอีกด้วยครับ มันมีผลกระทบไปหมดนะครับ มันมีผลกระทบไปหมดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานคนรอนะครับ แล้วเดี๋ยวคันนี้ออกแล้วก็ต้องมีคันต่อไปอีก นะ ฝากเป็นวิทยาทานนะครับ สงสารครับ คน กว่าจะวนหาที่จอดรถได้แล้วต้องมาเจอตอนออกอีกมันก็ลำบากนะครับ ครับเดี๋ยวเขายกนะครับ แล้วถ้าล็อกหลังอย่างนี้จบเลยครับ เซ็นเซอร์เขาก็ดีจริงๆ ยกล้อแล้วดังเลย รถ สองล้านนะครับ นิสัยสองร้อยครับ คนก็รอไปนะครับปึ๊บ พี่เจ้าของก็ใจเย็นนะครับ เป็นผมนี่ลั่นฮะ แต่ที่นี่ที่เมืองทองเขาจะมีนะครับ มีไซเรนกดนะครับ มันก็จะ วิววิววิวนะฮะ เหมือนรถวอมาเรียกให้ นี่ครับ อันนี้คือมาตรการชั้นดีนะครับ เป็นบางห้างนี่ก็โดน ตะเข้ยกเฟืองท้ายแล้วก็ลากนะครับ ไม่ก็ยกใต้เกียร์แล้วก็ลาก เดี๋ยวช่วยเขาเข็นนะครับ ต้องสี่ล้อแล้วพี่ ต้องสี่ล้อแล้ว
ต้องสี่ล้อ
นี่มันโฟร์วิวเปล่า
ใช่
จบเลย